วันนี้นะคะเราจะไปลองร้านอาหารไทยที่เปิดใหม่แต่ว่าเปิดมานานแล้ว ในเมืองฟูจินะคะ เราก็เห็นหลายรอบแล้วแต่ว่า ไม่มีโอกาสได้แวะสักทีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะกินอะไรกัน พี่โออยากกินอะไร
ยำวุ้นเส้น ส้มตำ คอหมูย่าง ข้าวซอย
ข้าวซอยจิบัง
ผัดไทย โรตี
ข้าวซอยเราทำไม่ได้
อ่ะโรตีไม่นะ
รสดีมีไหมน่าจะมีเนอะ อยากกิน ย่านนี้นะคะจะเป็นย่านเขาเรียกอะไรเป็นย่านที่แบบเป็นร้านค้าเนอะก็จะมีตึกแถว แล้วก็มีร้านอาหารต่างๆนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยเมืองฟูจิเนี่ยมันแบบ คนก็ไม่ค่อยมาเดินนะคะแล้วก็เป็น โซนที่ ไม่ได้อยู่ติดกับ สถานีรถไฟหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะก็จะมีแค่สถานีรถบัสนะคะเล็กๆก็ทำให้ร้านต่างๆเนี่ยปิดไปเยอะนะคะ นี่เนาะ ในตัวเมืองฟูจิก็จะค่อนข้างเงียบเหงา ไม่ได้แบบครึกครื้นเหมือนในตัวเมืองของจังหวัดชิซุโอกะนะคะจังหวัดใหญ่ๆที่ติดกับสถานีรถไฟอะไรต่างๆนี้เนาะ ร้านปิดไปเยอะมากนะคะไม่ได้ปิดเพราะโคโรนานะปิดตั้งแต่ก่อนโคโรนาแล้ว ถึงแล้วอะ ชื่อร้านบ้านครัวไทยนะคะ เปิด 11 โมง
マッサージもやってる。あ、2階でね。
มีมัสตาร์ดด้วย คือเราเพิ่ง กินต้มยำไป
やって。
อุ้ยมีปลากระพงนี่ไงพี่โอ ปลากระพงราดพริก หม้อ
うん。
そのままで
สวัสดีครับอ่ะได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สองคนกัน อ่า こことか。
เรามาดูเมนูกันนะคะ
普段食べられないようなやつかな。あ、パッパモルワンがある。パッパモルワン。あー、
นี่あるよ。まあ食べてみてもいいけど。
これはね、いい。これはね、
ลูกชิ้นปลาทอดอันนี้ แล้วก็ ทอดมันปลาไม่เอา
どうしておでん。
เออมันมีหมูปิ้งแล้วหมูปิ้งต้องกินกับข้าวเหนียว
うん。まあ、ข้าวเหนียว頼んで、魚を頼むか頼まない。
น้ำเย็นไง
手洗っちゃうよ、これ。
ไม่อยากกินลูกชิ้นทอด
これも辛いな。
うん。あ、でも、あれだね。ご飯がと
うんうん。
うん。
このなんか、熱い。熱いよ。気をつけて。うん、弾力すごい。もっく。うん。
弾力が。อ่า
はーい。
มาจากที่ไหนครับ
อ่า
あ
มาจากที่ไหน
ー、อะไรนะ
บ้านใช่ไหม
ครับผม
ฟูจิโอกะค่ะ
あー、藤岡ใช่
ใกล้ใช่ไหม
ไกลครับ
<laughs> ไม่ไกล
ตรงนี้นะ
ฟูจิโอกะ
藤岡はね、沼津の方。
ไม่ไกลมาก
今泉。รู้จักไหม
รู้จักครับ
うん。今泉、原田。うん。
อันนี้
คนญี่ปุ่นก็เลยให้น้ำจิ้มนี้ไปให้น้ำพริกน้ำปลา
อ๋ออันนี้คนนี้เขาชอบไม่อยากกินไม่ค่อยเผ็ด
あ、น้ำจิ้ม อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด懐かしいな。
ค่ะ
うん、うまそう。
หมูอะไรนะน้ำตกหมู
うん、うまそう。
ว้าว
うん、復活。
โค้ชก็มองว่าไม่มีปัญหานะครับ ทุกอย่างสามารถปรับตัวได้แล้ว イムちゃん。
เราไม่เสียประตูก่อน
イムちゃん。
นะครับผมก็เน้นตรง
ตอนแรกกลัวว่าจะกินไม่หมด
แผงหลังแล้วก็แผงมิดฟิลด์แหละนะครับหรือว่าแม้กระทั่งแดนบนเนี่ย
ถ้าไปกินเรดูกะโด
คืออย่างน้อยเราลงมารับถ้าเรามีประตูเล่นเยอะเนี่ย
うん。食べきれましたね。
ผมว่าอย่างน้อย
ยังไม่หมด
ด้วยศักยภาพแล้วเนี่ยเรา
มีขนม
น่าจะทำได้ดีคือจริงๆตอนนี้เรื่องสภาพสนามและอากาศผมว่ามันน่าจะปรับปรุงไปนะเพราะว่า พอมีแดด
กินข้าวกับน้ำปลาต่อ
อากาศก็อุ่นขึ้นส่วนสนามพอเราได้ซ้อมมา2-3 วันเนี่ยผมว่า มันก็แทบจะ
ナンプラーご飯だ。
คืออย่างน้อยเกมผมมันเรียบ
まだこっちの方がいいんじゃん。
นะครับผมว่าจะปรับเกมนั้นเลยดีกว่า
น้ำปลาน้ำปลาก็ใช่
นะครับตอนนี้เรา
ナンプラーご飯。
มุ่งมั่นอย่างเดียวคือ ทำไงให้เราไม่เสียประตูแล้วก็เรา อยากจะได้ประตูนำก่อน
คว้าแชมป์โลกได้ถึง 3 สมัยนะครับ แล้วผมลาไปเลยต่อไปเจอข่าวบันเทิง 2 3 มารออยู่แล้ว สวัสดีครับ
いいもう、飲む食べる本当アイスクリーム食べるのすげえ。
ครับผม
ไอติมกะทิ
ไอติมกะทิ
มันใส่อะไรอะคะ
これココナツ入ってるでし
ใส่ข้างล่างเป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวมูน
เอา ค่ะ
ょ？わーお。ちょっと先帰るわ。
ไอติมกะทิมาลี ข้างในมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียว กะทิ
ข้าวเหนียวอะไรนะ
ข้าวเหนียวหวานหวาน
うーわ。まあ、お餅みたいっちゃお餅みたい。
มีข้าวเหนียวมีลูกชิดด้วย ลูกชิดลูกชิดข้าวเหนียวไอติม
ราศีของท่านผู้ชมจะเป็นราศีดวงดีแบบ combo set หรือเปล่า
อิ่มแล้ว
อิมจังอิมจัง
รู้สึกว่ากินเยอะอะ <laughs> รู้สึกกินเยอะอยู่คนเดียวเลย
本当だよ。
กินข้าวกับน้ำปลาอร่อย
歩かない。消費しない。
ไอติมมะพร้าวก็อร่อย 330 330อ่ะ
220じゃない。
นี่นะคะก็
32番。220円です。あ、330円だった。350円ある。あ、大丈夫。
จริงๆเขามีที่ร้านเขามีที่จอดรถนะคะ แต่ว่าไม่รู้ไง ไม่รู้ ก็เลย
โอ้ย ทำไมอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยกะ
กินอะไรไปบ้าง
ปลา ปลาย่างจะปลาโต
ปลาทอด แล้วก็ น้ำตกหมู
อ่าน้ำตกหมู
แล้วก็ลูกชิ้นทอด
อื ม
แล้วก็ไอศกรีมมะพร้าว
อ่าไม่ดี
ใส่ข้าวเหนียว
อืม
ถั่วแล้วก็ลูกชิ้น หมดไปทั้งหมดนะคะ 4,300 บาท เพราะว่าเราซื้อน้ำปี๊บน้ำตาลปี๊บมาอีกหนึ่งกระปุกนะคะ น้ำตาลปี๊บราคาอยู่ที่ 800 เยน อร่อยอ่ะ กินข้าวหมดเลยนะคะ ข้าวกับน้ำปลาก็อร่อย ข้าวไทยไม่ได้กินนานมาก เดี๋ยวคราวหน้ามาอีก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ